สวัสดีครับ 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 ผมโจนะครับ รับจดทะเบียนสมรสคนไทยคนพม่าและชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับ วันนี้นะครับ นัดลูกค้านะครับ นัดคู่สมรสมานะครับ อ่าที่ห้างนะครับเป็นเซ็นเตอร์วันนะครับนะครับ ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะครับ วันนี้ก็ เอ่อเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ นัดกันมานะครับ มาดูเอกสาร นัดคุยรายละเอียดการเรื่องของการเอ่อขอใบรับรองขอใบรับรองความโสดนะครับ แล้วก็จะมาทำการจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยนะครับ อ่าตอนนี้ผมรออยู่นะครับ รอคู่สมรสอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ในห้างเซ็นเตอร์วันนะครับ ที่อนุสาวรีย์กรุงเทพนะครับ ครับ คู่นี้ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับเอ่อคนสัญชาติอเมริกานะครับ ก็ กับคนสัญชาติเมียนมาเนาะ อ่ะตอนนี้ผมก็ รอคู่สมรสอยู่นะครับ รอคู่สมรสอยู่นะครับ ก็ น่าจะอีกสัก ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ นะ พี่ท่านนี้ อุตส่าห์มอบความไว้วางใจให้ทีมงานคุณโจ้นะครับ ในการดูแลจดทะเบียนสมรสนะครับ วันนี้ผมก็มารอมารอก่อนนะครับมารอคู่สมรสก่อนนะครับ อ่าผู้ชายนะครับ เป็น คนสัญชาติอเมริกานะครับ นะครับ เป็นคนสัญชาติอเมริกา ส่วนฝ่ายหญิงนะครับ เป็นคนสัญชาติเมียนมานะครับ เป็นคนสัญชาติเมียนมา ก็จะทำการจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมรอรอคู่สมรสอยู่นะครับ ก็ ฝาก ติดตามหัวใจ ฝากกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ